กันเพราะว่าตอนนี้นะคะ ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับการประกวด Miss Universe ค่ะ ไทยก็ได้ตัวแทนก็คือคุณโอปอลสุชาตา เดินทางไปที่เม็กซิโกค่ะ ตอนนี้ก็เป็นรอบเก็บตัวทำกิจกรรมเก็บคะแนนต่างๆ แต่ว่ามีเกร็ดเพิ่มเติมนะคะ ให้คุณผู้ชมได้ร่วมรับชมกัน เพราะว่าชุดไทยที่โอปอลสวมใส่ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะดุสิตาปัทมาราคชุดชื่อชุดนี้ค่ะ ออกแบบรังสรรค์โดยภูษาผ้าลายอย่าง เหมาะสมอย่างยิ่งค่ะสำหรับตัวแทนชาวไทยนะคะไปประกวด Miss Universe ที่เม็กซิโกค่ะ โอปอสุชาตานะคะ แล้วช่วงนี้อย่างที่บอกว่าเป็นการเก็บตัวทำกิจกรรมเมื่อวานนี้เป็นภาพล่าสุดนะที่ทางเพจ Miss Universe Thailand นะคะได้นำมาจาก Instagram ของ Miss Universe ค่ะ เผยภาพค่ะ การทำกิจกรรมร่วมกันของสาวงามต่างๆนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะ สาวงามจาก 5 ประเทศร่วมเยี่ยมชม Government Palace ณ เมืองกวาดาฮารา รัฐฮาลิสโก ประเทศเม็กซิโกค่ะ และชุดสีฟ้านี่ไทยแลนด์โอปอสุชาตาค่ะ
อืม
ซึ่งสถานที่นี้นะเป็นแลนด์มาร์คสำคัญ มีชื่อเสียงด้านจิตรกรรมฝาผนังอันทรงพลังค่ะ ผู้นำการประกาศอิสรภาพของเม็กซิโกนะสำหรับภาพนี่ที่เราเห็น
อืม
เป็นศิลปะค่ะ ซึ่งสะท้อนถึงจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้เพื่อเสรีภาพค่ะ โอปอในชุดสีฟ้านะคะ แล้วก็ให้ไปดูนะคะสำหรับเรื่องของภาษา จริตการ
To be honest, I've asked my parents this question uncountable times,
ตอบคำถามนะคะมีครั้งหนึ่งที่ประทับใจมากค่ะ
but they said, to be honest, I've asked my parents this question uncountable times, but they said they wanted me to have a heart as strong as a diamond and a nature as brave and humble as a stone. Opal is just something in between, and I think they nailed it. <laughs>
นี่ค่ะโอปอตอบนะคะ สำหรับความ
To be honest, I've asked my parents this question.
หมายชื่อเล่นโอปอมีที่มายังไงค่ะเธอบอกว่าตามตรงเลยนะคะฉันถามคำถามนี้กับพ่อแม่ไม่รู้กี่ครั้งแต่พวกเขาบอกว่าต้องการให้ฉันมีใจที่แข็งแกร่งเหมือนเพชรและมีนิสัยที่กล้าหาญและถ่อมตนเหมือนหินโอปอคือสิ่งที่อยู่ระหว่างกลางและฉันคิดว่าพวกเขาคิดถูกต้องแล้วค่ะมงลง
อันนี้น่าจะเป็นตอนที่ประกวดใน บ้านเรา
ค่ะ นี่
And a nature as
ก็สวยนะ
สวยงามนะ
brave and
สวยตอนนี้ก็
พร้อม
as a stone.
ต้อง เรียกว่าคนไทยก็ต้องส่งแรงใจเชียร์
ใช่ค่ะ
สาวไทยคุณโอปอนะฮะ
คว้ามงกุฎที่ 3 มาให้ได้
แล้วเหมือนเดิมก็คือเขาเรียกว่าการถ่ายทอดสดทั้งรอบ prelim แล้วก็
ค่ะ
Diamond.
รอบ final
And a nature as brave and humble as
Top News JKN 18 ถ่ายทอด
ค่ะ
สด
Opal is just
ใช
แบบเต็มๆเลย
่ วันที่15วันศุกร์15 พฤศจิกายนค่ะนะคะ
ประกวดนางงามที่ยิ่งใหญ่ที่สุด Miss Universe
รอบ แรก
2024 ร่วมสัมผัสความงามระดับจักรวาล พร้อมโชว์สุดตระการตาของสาวงามกว่า 127 ประเทศทั่วโลก JKN 18 ถ่ายทอดสดส่งตรงจากประเทศเม็กซิโก วันศุกร์ที่ 15 พฤศจิกายน รับชมรอบคัดเลือกและรอบชุดประจำชาติเวลา 9 นาฬิกา และพลาดไม่ได้กับรอบตัดสิน วันอาทิตย์ที่ 17 พฤศจิกายน เวลา 8 นาฬิกา สาวงามจากประเทศใดจะคว้ามงกุฎไปครอง
นี่ค่ะก็ติดตามชมกันได้นะคะทาง Top News JKN 18 แต่ว่าตอนนี้นะคะหลายสื่อเนี่ยได้มีการ
รับชมสดได้ ผ่านทาง JKN 18 ที่นี่ที่เดียว ปี
หาแล้วนะว่าใครที่มีออร่าเป็นตัวเต็งสื่อต่างชาติค่ะเขาเผยรายชื่อตัวเต็ง
ครับ
Miss Universe 2024 มีโอกาสคว้ามงกุฎทั้งหมดเลยนะคะนอกจากผู้เข้าประกวดจากลาตินอเมริกาแล้วแน่นอนมีเพียงตัวแทนจากเอเชียคนเดียวค่ะที่ติดโผตัวเต็งนั่นคือตัวแทนจากประเทศไทยโอปอลสุชาตา นี่
แล้วสื่อนี้ไปบอกว่ามีเอเชียมีแค่ไทยเหรอ
ใช่ค่ะ
เอเชียนี่
หลายประเทศที่เข้า
ก็หลายประเทศรู้สึกว่าฟิลิปปินส์แฟนนางงามก็เยอะนี่ใช่ไหม
เยอะเยอะเยอะนะคะอ๋อนี่ค่ะ กำลังใจชื้นขึ้นมาแต่ต้องร่วมด้วยนะร่วมยังไงคนไทยเราก็สามารถค่ะร่วมโหวตให้กับน้องโอปอลสุชาตาได้นะคะเพราะว่าเพจทางการค่ะก็เชิญชวนค่ะร่วมโหวตให้กับโอปอเพื่อพิชิตมงกุฎแห่งจักรวาลณประเทศเม็กซิโกค่ะ
ครับ
ช่องทางการร่วมโหวตนะคะคลิกลิงก์เข้าไปนะคะหรือว่าสแกน QR code ได้เลยค่ะให้คุณผู้ชมได้ดูชัดๆ
นี่ไง เราก็ช่วยเอา QR code มาให้ด้วยบนจอ
ร่วมโหวตค่ะนะคะหลายท่านบอกว่าหนึ่งท่านนี้สามารถโหวตได้หลายๆครั้งนะ
ใช่
คะปีที่แล้วก็โหวตให้แอนโทเนียโพซิลมาแล้ว
มันก็มีผลต่อการตัดสินในตำแหน่งใหญ่ๆแหละเพราะมันเขาก็จะต้องดูถูกต้องไหมว่านางงามคนไหนมีกระแส
นี่ popular มากน้อยแค่ไหน ใช่โอ้นี่ค่ะร่วมโหวตกันได้นะคะแล้วก็ภาพแบนเนอร์ที่เชิญชวนอีกหนึ่งภาพค่ะ นี่ go to vote the vote tab นะคะแล้วก็ vote Thailand นี่ค่ะให้เห็นชัดๆนะคะ สวยๆงามๆนะคะให้ได้ชมกันก่อน เอาละในช่วงนี้มาดูนะคะก่อนเข้าประเด็นการเมืองค่ะสีสันการ์ตูนนายกฟันน้ำนมโดยบัญชาคามินค่ะช่องทางธรรมชาติกลับมาอีกแล้วแต่คราวนี้ผู้คนเยอะแยะเหลือเกินนะคะช่องทางนี้นะมีปักป้ายไว้บอกว่าเป็นไทยเขมรเป็นช่องทางธรรมชาติคนที่อยู่ฝั่งนู้นเข้าใจว่าเป็นฝั่งทางกัมพูชานะคะคุยกับผู้หญิงที่อยู่ทางฝั่งนี้ฝั่งไทยค่ะผู้ชายฝั่งนู้นบอกว่าถ้าล้านเลิก MOU 44 อาจจะปิดช่องนี้คิดดูถ้าตรงนี้คุกเหมือนอายิ่งลักษณ์ล้านจะหนียังไง นี่เตือนหรือขู่ นี่ด้านล่างบอกว่าอาฝั่งโน้นคงเตือนมาค่ะ โอ้โห
ก็ชัดเจนอยู่นะ <laughs> ชัดเจนอยู่
สีสันน่ารักนะคะไปดูที่แนวหน้าการ์ตูนโดยคุณพจน์ค่ะ2ช่องนะคะเมื่อวานนี้การ์ตูนแนวหน้าก็บอกว่ามีผู้หญิงหน้าเหลี่ยมนอนบนเกาะอย่างสบายใจแต่ใต้ทะเลลงไปเนี่ยมีมหาสมบัติทรัพยากรต่างๆแล้วก็มีรถเครนเนี่ยของฝั่งกัมพูชามาขุดไปผู้หญิงหน้าเหลี่ยมอันนี้ย้อนการ์ตูนเมื่อวานก่อนนะคะเพราะว่าวันนี้ผู้หญิงหน้าเหลี่ยมคนนี้ก็ยังนอนบนเกาะนี้เหมือนเดิมค่ะนอนสบายใจลันลาลันลาลันลาน้ำเป็นของปลาฟ้าเป็นของนกเกาะกูดเป็นของไทยแน่นอนค่ะ ยังยืนยันแบบนี้แต่ว่าอีกช่องหนึ่งค่ะผู้ชายคนหนึ่งขี่ฉลามมาเลยบอกว่าแต่ห้ามลงเล่นน้ำนะเพราะทะเลรอบๆเกาะเป็นของกัมพูชาว่ะนั่นไง นั่นไง
ก็ไอ้เรื่องเส้นไงที่ขีดค่อมกันไปค่อมกันมานะฮะ
ประเด็นที่ห่วงตอนนี้คือทรัพยากรใต้ทะเล
ครับแต่มันก็มีความคิดเห็นหลากหลายเอาอย่างนี้แล้วกันหนึ่งในนั้นเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะนายคมสันโพคงอดีตอาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับก็ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนี้แหละครับที่มีการจะไปตั้งเป็นคณะกรรมการร่วมเจรจาด้านเทคนิคนะฮะไทยกัมพูชาไปเจรจากันเนี่ยมองว่าสายสัมพันธ์ระหว่างนายทักษิณชินวัตรกับสมเด็จฮุนเซน
ค่ะ
เอื้อให้เกิดการเจรจากันทำให้สังคมเนี่ยก็มีความแคลงใจว่าอาจมีการเอาอธิปไตยไทยไปเสี่ยงเพื่อแลกผลประโยชน์กันหรือไม่ก็บอกว่าในความเห็นตนนะครับใน ที่อาจารย์คมสันบอกนะครับในความเห็นตน
ค่ะ
เป็นการเอาอธิปไตยไทยไปแลกเพราะดูจากแนวเส้นที่กัมพูชาขีดมาถึงเกาะกูดนั้นถึงแม้จะบอกว่าเกาะกูดเป็นของไทยแต่ว่าแนวเส้นที่กัมพูชาขีดอ้อมเกาะชิดตัวเกาะปัญหาก็คือตัวอาณาเขต 44 กิโลเมตร
อืม
ตกลงไทยจะเสียให้กัมพูชาใช่หรือไม่ดังนั้นก่อนที่จะมีการตั้งคณะกรรมการเจรจาหมายความว่ารัฐบาลไปยอมรับว่าการลากเส้นของอาณาจักรกัมพูชาถูกต้องจึงมาบอกว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนกับประเทศไทยซึ่งความจริงเราต้องมาคุยกันในเรื่องอาณาเขตของเกาะกูดก่อนว่าเรายอมรับให้เป็นแบบนั้นไม่ได้ถ้ายอมรับแบบนั้นทำให้เสียอธิปไตยในทางทะเลของประเทศไทย
อืม
ยกตัวอย่างเช่นเดียวกับกรณีเขาพระวิหารรัฐบาลไทยไม่เคยโต้แย้งว่าแผนที่ไม่ถูกต้องจึงถูกตั้งประเด็นเรื่องกฎหมายปิดปากว่าเราไปยอมเขา
อืม
จึงได้เสียปราสาทเขาพระวิหารเรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันเราต้องโต้แย้งว่าการขีดเส้นของกัมพูชาไม่ถูกต้อง แล้วก่อให้เกิดพื้นที่ทับซ้อน
อืม
แล้วทีนี้เหมือนนักข่าวก็ถามอาจารย์คมสันแล้วตกลง
ค่ะ ค่ะ
MOU 44 เนี่ย ควรยกเลิกไหม
ค่ะ
ในมุมมองอาจารย์คมสันเนี่ยอาจารย์บอกว่าควรเลิกไปเลย และการเจรจาระหว่างประเทศเนี่ยควรกลับไปคุยกันเรื่องเขตแดนกันใหม่เพราะมี MOU 44 เท่ากับยอมรับว่าการขีดเส้นของ ทางกัมพูชาเนี่ยถูกต้อง
ค่ะ
แล้วเกิดพื้นที่ทับซ้อนแต่ในทางกฎหมายเราสามารถยกเลิกได้หรือไม่นั้นก็มันก็มีการตีความกันว่ากันไปตามกฎหมายของไทยอีกหรือจะเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องในสนธิสัญญาอีกนะฮะที่ต้องเอาเข้าสู่สภา
ค่ะ อืม
เนี่ยฮะ
ผมว่ามันไม่เสี่ยงอ่ะมันเอาอธิปไตยไทยไปแลกเลยแหละ นะฮะเพราะว่าถ้าดูจาก แนวเส้น
ค่ะ
ที่กัมพูชาขีดมาถึงเกาะกูดเนี่ย นะครับ
ค่ะ
ถึงแม้จะบอกว่าเกาะกูดเป็นของไทยอ่ะแต่ว่า ไอ้แนวเส้นที่กัมพูชาขีดอ่ะ มันอ้อมเกาะ นะฮะชิดตัวเกาะ นะฮะปัญหาก็คือว่า ตัวอาณาเขต นะครับ12 ไมล์ทะเลนะฮะ
ค่ะ
กับ เรื่องน่านน้ำเนี่ยเขตต่อเนื่องเนี่ยซึ่งรวมแล้ว อีก12ไมล์ทะเลรวมแล้วเป็น24ไมล์ทะเลคือประมาณ44กิโลเมตรเนี่ย
ค่ะ
ตกลงไทยให้เสียให้กัมพูชาใช่ไหม
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นหลักการก่อนที่จะมีกรรมการเจรจาก็หมายความว่า รัฐบาลไปยอมรับสิว่าการลากเส้นของกัมพูชามันถูกต้อง นะการลากเส้นแนวอาณาเขตของกัมพูชามันถูกต้อง
ค่ะ
จนต้องมาบอกว่า นี่เป็นพื้นที่ทับซ้อนกับของประเทศไทยซึ่งความจริงแล้ว นะฮะการขีดแนวเขตแบบนี้เนี่ยแล้วตัดเข้ามาถึงกลางอ่าวไทยเนี่ยมันกินเข้าไปใน อาณาเขต น่านน้ำอาณาเขตของประเทศไทยบริเวณเกาะกูด นะครับรวมทั้งเขตต่อเนื่องถึง 44 กิโลเมตร นะฮะแล้วก็ทำให้ พื้นที่อีก หลายหมื่นหลายหมื่นไร่
ค่ะ
นะหลายหมื่นตารางกิโลเมตรเนี่ยที่กลายเป็นพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยซึ่งความจริงแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันต้องมาพูดกันตรงทะเลอาณาเขตตรงเกาะกูดก่อน ว่าเรายอมรับให้เป็นแบบนั้นไม่ได้มันเป็นเรื่องที่เจรจาไม่ได้
ค่ะ
เพราะงั้นถึงจะตั้งกรรมการเนี่ยก็หมายความว่า รัฐบาลยอมรับการขีดเส้นของกัมพูชา นะถ้ายอมรับแบบนั้นเนี่ยมันคือการทำให้เสียอธิปไตย ในทางทะเล
อืม
เป็นมุมมองของอาจารย์คมสันโพคงนะฮะ
อาจารย์ค่ะ อืม
อดีตอาจารย์นิติศาสตร์
ใช่ค่ะ
ของม. รังสิตนะครับก็หลักใหญ่ใจความที่อาจารย์กำลังสื่อว่าถ้าเราจะไปเจรจากับเขาแสดงว่าวันนี้เรา
ค่ะ
ยอมรับการขีดเส้นของเขา
อืม
ถูกไหมถึงจะต้องไปเจรจาอะไรแบบนี้ แล้วก็ยกตัวอย่างในกรณีเขาพระวิหารด้วยนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องนี้เองเนี่ยมันเรียกว่ามันก็ เกี่ยวข้องกับหลายๆภาคส่วนเหมือนกันนะฮะแล้วก็ หลายคนก็ให้ความเห็นกันมาเยอะแล้วแล้วก็วันนี้เนี่ย
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ